คุณหมอบอก สองถึงสาม เดือนนี้คาดว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ มาพบกับ Jumbunja หงเวียงจันทร์บน Facebook Live ส่วนตัวนะคะทุกคน สวัสดีวันพระวันพฤหัสนะคะทุกคน เวลา แปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ วันนี้จ๋าขึ้นหัวข้อว่ากินน้อยแล้วทุกคนกินน้อยแล้วทำไมถึงยังไม่ผอม เออ เราเรามาดูกันว่า กินน้อยแล้วทำไมยังไม่ผอมนะคะทุกคนนะ มาก่อนอื่นเรามาเติมพลังงานให้กับตัวเองก่อนนะจ๊ะ กินน้อยแล้วทำไมยังไม่ผอม มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรนะคะทุกคน
ส่วนใหญ่เข้ามาถูกต้องค่ะแล้วก็ไปกักกันอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐแต่ว่ามีผู้ที่เดินทางมาจากกัมพูชา ยี่สิบเจ็ด คนนะคะจุดนี้เนี่ยแบ่งเป็น
เดี๋ยวจ๋าใส่คอลลาเจนลงไปนะคะทุกคน ตัวนี้เมื่อคืนจ๋ากินก่อนนอนตื่นเช้ามาเออ ผิวผิวผิวใสผ่องๆเลยเนียนๆเลยนะคะทุกคน ฝ้ากระจางลงเลยนะ แล้วก็ออกกำลังกายอะจากเมื่อก่อน มีดังก๊อบกงก๊อบแก๊บนะ กระดูกเราอะมันลั่นทุกคนขาตัวนี้บำรุงไขข้อกระดูกดีมากๆเลยนะคะ คอลลาเจนจ้า แล้วจ๋าก็จะใส่กาแฟไปด้วยเลยทุกคน จ๋ากินผสมกันไปเลยนะคะ
เดือนนี้คุณหมอต้องถามถามว่าคนบริษัทอะไรอย่างไรแล้วคลัสเตอร์หรือเปล่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะ
ใส่กาแฟไปด้วยเลยค่ะ
อย่างที่คุณหมอบอกว่าไม่ได้เรียกว่าคลัสเตอร์ค่ะเพราะไม่ได้ติดกันเยอะขนาดนั้น
แก้วนี้ก็อิ่มแล้วนะเนี่ย จริงๆแบบอยู่ท้องได้เลยนะคะทุกคนนะ มื้อเช้าก็เกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะที่จ๋ากินนะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อกรมควบคุมโรคได้สอบสวนโรคอย่างละเอียดครบถ้วนเดี๋ยวจะนำมาเสนอรายละเอียดอีกครั้งแต่ว่า
เข้มข้นมากๆเลยนะคะทุกคน
กระทั่งนะคะที่บริษัทเว็บไซต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนก็ออกมาชี้แจง
นี่ ตัวนี้คือที่จ๋ากินทุกๆเช้าก่อนออกกำลังกายนะคะทุกคน หรือถ้าไม่ออกไม่ได้ออกกำลังกายจะไปธุระข้างนอกจ๋าก็จะกินตัวนี้นะคะ ตามด้วยโปรตีนของเราเลยนะคะ ให้พลังงานนะคะทุกคน ตัวนี้ให้พลังงานเสริมสร้างกล้ามเนื้อระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ให้เรามีความสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ ทุกคนสร้างภูมิคุ้มกันเราดีมากๆเลยนะ จากเมื่อก่อนจ๋าตื่นมาเหนื่อยเพลียตัวนี้ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนนะ กินเข้าไปเจ็ดเดือนแล้วทุกคน เจ็ดเดือนนี่ตกอยู่หลายซองอยู่เหมือนกันนะคะ
ได้มีการตรวจกับ
จ๋ากินสี่แคปซูลนะคะ
การกักกันทุกๆเจ็ดวันอยู่แล้วนะคะล่าสุดค่ะก็มีพนักงานท่านหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาว่ามีนักข่าวคนหนึ่งติดเชื้อแล้วก็มีอาการหนักล่าสุดเนี่ยน้องปอเปี๊ยะค่ะภรรยาของเรือ รูปนี้นะคะอยู่ในชุดคนไข้ในโรงพยาบาลแล้วก็บอกว่าขอให้คนทุกกำลังใจตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงแล้วก็รับปากว่าโควิดเราต้องรอด
มาเรามาดูกันว่าทำไมเรากินน้อยแล้วทำไมน้ำหนักเราไม่ลงสักทีเออสังเกตไหมเมื่อก่อนจ๋าลดน้ำหนักนะทุกคนจ๋ากินโยเกิร์ตใช่ไหมกินโยเกิร์ต กินนมจืดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจนลืมคิดไปว่าสังเกตว่าอะไรที่เรายังกินน้ำตาลอยู่กินหวานอยู่นะคะกินน้ำตาลกินหวาน ในปริมาณที่มากเกินไปหรือเปล่าทุกคนเออแล้วการลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องเลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงน้ำหวานเลี่ยงผลไม้สุกนะคะ ในโยเกิร์ตเนี่ยก็มีน้ำตาลเออเรามีความเข้าใจผิดว่าเรากินโยเกิร์ต แล้วเรา จะลดน้ำหนักจากกินโยเกิร์ตเมื่อก่อนจะไม่กินมื้อเย็นจะกินโยเกิร์ตก่อนนอนกินโยเกิร์ตห้าหกโมงเย็นอย่างเงี้ยทุกคนเออจนมันเราก็ว่าทำไมเราไม่ลงสักทีท้องก็ยังบวมอยู่แขนก็ยังใหญ่อยู่สัดส่วนมันก็ไม่ลดสักทีนะคะทุกคนแม้ขนาดเราไม่ได้กินข้าวเย็นนะคือเราอดไงเราใช้วิธีอด อดแล้วกินน้อยแล้วก็ยังไม่ผอมเออจนได้มาเจอโบต้าพีตัวนี้นะคะทุกคนนะนมมันก็มีน้ำตาลนมมีน้ำตาลโยเกิร์ตมีน้ำตาลสูตรการกินคือเราต้องเลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงความหวานนะคะทุกคนนะมัน ถอยมาให้เรากินน้อยๆลงก็ได้นะคะเพื่อเราจะได้มีหุ่นที่ fit firm และไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บตามมานะคะทุกคนนะกินน้อยแล้วทำไมยังไม่ผอมเพราะร่างกายยังคงยังคงรับน้ำตาลเหล่านี้อยู่ที่เรากินไปอะเออยังจ๋ากินโยเกิร์ตอยู่ กินนมจืดอยู่อย่างเงี้ยเออนะมันร่างกายเรายังรับน้ำตาลเข้าไปอยู่นะคะทุกคนรับเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนระบบเผาผลาญเรามันพังนี่แหละคือการ yoyo effect นะคะใช้ยาลดน้ำหนัก กินน้ำตาลนะกินน้ำตาลใช้ยาลดน้ำหนัก จนเคยตัวแล้วก็อดอาหารนะคะอดอาหารเมื่อระบบเผาผลาญมันพังมันเกิดการโยโย่น้ำหนักมันก็ยังค้างอยู่ทุกคนค่ะน้ำหนักค้างแล้วก็คราวนี้ การกินอาหารในมื้อน้อยๆอ่ะมันก็ แล้วเราเรายังบริโภคน้ำตาลเข้าไปอยู่นะคะยังไงมันก็ไม่ผอมนะคะยังไงมันก็ไม่ผอมยังไงมันก็ยังแบบยังบวมยังฉุอยู่นะแล้วเราควรทำอย่างไรล่ะเราต้องมาปรับระบบเผาผลาญกันทุกคนนะเราต้องมาปรับระบบเผาผลาญกันเพราะตัวนี้คือระบบเผาผลาญเราพังละจ๋าใช้ยาลดน้ำหนักจนเคยอ่ะทุกคนเชื่อไหมกินนิดเดียวมันไม่หิวไงมันกดประสาทเรายาลดน้ำหนักมันไม่หิวแล้วก็มึนหัวอยากนอนอยากพักผ่อนอย่างเดียวนะคะทุกคนนะ อด แล้วก็ เลี่ยงแบบ ลดลดน้ำหนักแบบผิดๆนะคะทุกคนจนเป็นจนเกิดการโยโย่พังระบบเผาผลาญพังนะคะทุกคนนะแล้วเราต้องทำยังไงล่ะระบบเผาผลาญเราพังทุกคนเราต้องมาออกกำลังกายทุกวันนะคะออกกำลังกายทุกวันหาเวลาให้ร่างกายตัวเองนะคะหาเวลาให้ร่างกายตัวเองเพื่อที่เราจะได้มี หุ่นที่ fit firm นะคะหุ่นที่ fit firm แล้วก็ปรับการกินปรับการกินคือเราก็เลี่ยงน้ำตาลถอยออกมาจากเคยกินเยอะๆก็เอาเบาๆก็พอนะคะเดี๋ยวมันก็จะชินไปเองกับที่ว่า ไม่อยากละไม่อยากหวานละนะคะอดทนทุกคนการลดน้ำหนัก ให้ได้ผลเราต้องมีความอดทน ไม่เครียดไม่ตึงนะคะ ใช้เวลาหน่อยอดทนใช้เวลาแล้วก็ไม่เครียดไม่ตึงจนเกินไปนะ ค่อยๆลดนะคะ ทุกคนแล้วก็ค่อยๆลด ผลลัพธ์ออกเป็นจะตามมาคือว้าวมากนะคะ ว้าวมากแล้วเลยและสุดท้ายเลยเราต้องเพิ่มโปรตีนนะคะ เพิ่มโปรตีน เมื่อโปรตีนถึง เมื่อโปรตีนถึงเราก็จะไม่หิวจุกจิกนะ ไม่หิวจุกจิกผมที่เคยขาดหลุดร่วงเงี้ยก็จะไม่มีเล็บเล็บก็แข็งแรงนะคะ เล็บก็แข็งแรง เราจะไม่อ่อนเพลียในระหว่างวันเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยจนจ๋าได้ตัดสินใจเปิดลองเปิดเปิดใจลองโปรตีนตัวนี้คือเข้ามากู้ระบบเผาผลาญของเรานะคะ เข้ามากู้ระบบเผาผลาญของเราจ๋ากินไปในเดือนแรก คือเรารู้แล้วแหละเขาบอกว่าไม่ต้องยึดน้ำหนักเป็นหลัก เราไม่โฟกัสที่น้ำหนักนะคะ ทุกคนเราวัดสัดส่วนไว้นะคะ เราวัดสัดส่วนไว้ เรามาลดไขมันกันนะคะ ทุกคนมาลดไขมันกัน เพื่อที่เราจะได้มี สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สุขภาพที่แข็งแรง ไขมันออกไปกล้ามเนื้อมาตัวเราเล็กลีนอยู่แล้วนะจ๋ากินเดือนแรกที่จ๋าตัดสินใจซื้อมากินจ๋าหนักอยู่แปดสิบเมื่อพฤศจิกาปีหกสามนะจ๋าหนักอยู่แปดสิบกิโลทุกคน กินเดือนแรกน้ำหนักไม่ลดชั่งอยู่หมดซองเนี้ยไปละหมดซองเนี้ยเออหมดเซตเนี้ยไปละน้ำหนักก็ยังไม่ลด แต่ว่าสัดส่วนมันกระชับทุกคน สัดส่วนมันเล็กลงนะคะ สัดส่วนเล็กลง สังเกตได้ยังไง สังเกตได้ที่เราใส่เสื้อผ้า สังเกตได้ที่เราใส่เสื้อผ้า เราออกไปข้างนอกคนทักว่าทำไมเออแลแลตัวเล็กลีนลงนะ ไม่บวมไม่ฉุก เออไม่บวมไม่ฉุก เราก็บอกเฮ้ยเหรอจริงเหรอ น้ำหนักไม่ลงเลยนะ แต่ว่ากินตัวนี้กินตัวนี้กินโปรตีนที่ซื้อมากินน่ะ ด้วยตอนแรกอะซื้อมาด้วยเรื่องสุขภาพนะทุกคน เพราะว่าตัดมดลูกรังไข่ไป แล้วมันเหลือรังไข่ขวาไว้ข้างเดียว ฮอร์โมนมันก็ไม่ปกตินะคะ มันจะมีมีผลต่อการใช้ชีวิต การร่วมเพศของเราอะคือเราฮอร์โมนไม่ปกติมันก็จะระหว่างสอดใส่มันคือเจ็บอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนนะ เนี่ยตัวนี้มันคือมันมีอาร์จินีนคือมันช่วยในเรื่อง สิบแปด บวกได้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วยเรื่อง สิบแปด บวก นี่แหละจ๋าก็เลยตัดสินใจซื้อมากิน และผลลัพธ์ที่มันได้ก็คือเราได้ความสัมพันธ์กับครอบครัวเออกลับคืนมา เราได้การใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทุกคนจากที่เราเหนื่อยเพลียๆทำอะไรก็เหนื่อยก็เพลีย มันไม่เหนื่อยไม่เพลียละ แถมเราได้ สุขภาพได้หุ่นที่ fit firm นะคะ ได้ ออกกำลังกายไงทุกคนออกกำลังกาย กระตุ้นการเผาผลาญของเรานะคะ กินตอนเนี้ยกินอิ่มไม่อดไม่ clean กินครบสามมื้อ กินอิ่มไม่อดไม่ clean ไม่แคล เออ ตัว lean พุงพุงก็ไม่มีเช้ามาคือแฟบเมื่อวานเมื่อวานก็สั่งทุ่มหนึ่งแล้วนะ กินต้มยำต้มยำน้ำข้นกับผัดกะเพราหมูของเจ๊บันเย็นมากินนะคะ ทุกคนทุ่มหนึ่งแล้วก็กิน เช้ามาก็เออแฟบเหมือนเดิมนะพุงแฟบเหมือนเดิมนะคะ เพราะเรามีเรามีตัวช่วยที่ดีไงทุกคนเรามีตัวช่วยที่ดีมีแชร์ไปกว่าครึ่งเลยนะคะ ทุกคนนะ พยายามเมื่อก่อนเนี้ยพยายามแล้วพยายามอีก ลดอาหาร พยายามอดอาหารแต่พุงก็ยังไม่ลดนะคะ ทุกคนพยายามอดอาหารแต่พุงก็ยังไม่ลด โอ้เราเพิ่งจะรู้ว่ามันเกิดจากการที่มันทำอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆทำให้ระบบเผาผลาญเราพังอ่ะเออมันทำให้ระบบเผาผลาญเราพังนะ แล้วปัจจัยอื่นที่เรายังพลาดไปที่ว่างดแล้วอดอาหารแล้ว ก็ยังกินน้อยแล้วก็ยังไม่ลงยังไม่ผอมนะทุกคน เราอาจจะยังดื่มแอลกอฮอล์อยู่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่ก็ทำให้ตัวเรา บวมได้นะคะบวมได้ เกิดเซลลูไลท์ตามต้นแขนต้นขานะคะ นอนไม่พอนะนอนหลับไม่พอก็ทำให้ระบบเผาผลาญเราพังเหมือนกันนะคะทุกคนเครียดภาวะเครียดสะสมเครียดเรื้อรังฮอร์โมนเครียดอ่ะมันจะส่งเสริมให้ไขมันเราอ่ะมาสะสมที่พุงของเรานะคะที่พุงของเรา กินไม่เยอะ กินเรื่อยๆทั้งวันอย่างเงี้ย คือมันไม่มีเวลาให้ร่างกายได้เรียกอะไรเรียก fasting อ่ะทุกคนได้เริ่มนะคะแล้วก็ขาดการออกกำลังกายเนี่ยทุกคน เมื่อก่อนจะออกกำลังกายได้ไม่นานเลยนะคะจะออกกำลังกายได้ไม่นานเลยเจอคือคืออยากออกแนะนำมาแนะนำทุกคนว่าระหว่างเจ็ดเดือนที่เรากินมานะคะเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนที่เรากินมาแล้วทำไมเราต้องเลือกตัวนี้ก็เพราะว่านี่แหละค่ะมันเปลี่ยนไปหมดเลย เปลี่ยนชีวิตเราเลยว่าได้ นะคะเปลี่ยนชีวิตเราเลยว่าได้ อันดับแรกเลย เป็นอาชีพเสริมอาชีพขายออนไลน์นะคะอยู่บ้านมีเงินเข้าขายออนไลน์มีเงินเข้าทุกวันนะคะทุกคนขายออนไลน์มีเงินเข้าทุกวันเข้าน้อยเข้ามากก็ก็มีเงินเข้าทุกวันนะคะแล้วก็ ทำให้หุ่นเปลี่ยนไปเออทำให้หุ่นเปลี่ยนไปมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะตัวนี้ตัวนี้คือดีมากๆเลยมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ หุ่นเปลี่ยนแล้วก็ไขมันไม่มีนะคะไขมันไม่มีมันก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าเราแบบผอม perfect เลยนะคะไม่ใช่อย่างนั้นคือเราพอใจมากในตอนนี้คิดว่า เราใช้มาเยอะทุกคนหมดมาเยอะกับเกี่ยวกับการความสวยความงามเกี่ยวกับการลดน้ำหนักอย่างเงี้ยจ๋าหมดมาเยอะมากหมดมาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะคะจนจนได้มาเจอตัวเนี้ยทุกคนนะมันมันมันตอบโจทย์ดีมากตอบโจทย์ดีมากแล้วที่ดีไปไปคือเพราะว่ามันเป็นแคปซูลอะเออมันมาในรูปแบบแคปซูลพกพาสะดวกทุกคนเนี่ย หนึ่งซองก็มีอยู่แค่มีหกสิบแคปซูลตกวันละแค่ยี่สิบบาทนะคะทุกคนห้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยซองเนี้ยเราเราแค่วันละยี่สิบบาทเราเราได้สุขภาพที่เปลี่ยนไปนะคะได้สุขภาพที่ดีขึ้นเออได้หุ่นที่เปลี่ยนไปนะคะโปรตีนเม็ดเป็นโปรตีนเข้มข้นจากธัญพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ทำจากถั่วเขียวถั่วดำถั่วขาวและถั่วแดงนะจ๊ะสำหรับคนที่แพ้โปรตีนสัตว์นะตัวนี้เป็นโปรตีนพืชนะคะสามารถกินได้เลยนะ
มาโพสต์เตือนกันอีกด้วยนะคะผู้ใช้คนให้ข้อมูลบอกว่าเขาเริ่มไขมันขึ้นตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วตกงานช่วงโควิดปกติก็รายได้ไขมันขึ้น
โบต้าพีเป็นโปรตีนเข้มข้นนะคะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักเออเรามาคิดตรงนี้ก่อนว่าโบต้าพีเป็นโปรตีนเข้มข้น ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักเป็นโปรตีนปั้นหุ่นทุกคนนะช่วยสร้างกล้ามเนื้อระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะอย่าง อย่างจ๋าก่อนกินอาหารอย่างเมื่อคืนก่อนกินต้มยำกับ ผักกะเพราจ๋าก็กินไปสองแคปซูลนะคะกินสองแคปซูลเพราะว่าใน ในสองแคปซูลเนี้ยมันมีถั่วขาวช่วยบล็อกแป้งน้ำตาลไขมันทุกคนระหว่างที่เรากินนะเราระหว่างที่เรากินเข้าไป แล้วก็ มันมีตัวช่วยที่ช่วยดักจับแป้งน้ำตาลนะคะทุกคนนะแล้วถ้าเรากินก่อนออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะช่วยดึงเซลลูไลท์ไขมันตามต้นแขนต้นขาของเราออกมาเผาผลาญออกมา burn นะคะทุกคนให้มันเกิดความ fit firm กระชับนะคะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อระหว่างที่เราออกกำลังกายและลดการบาดเจ็บนะคะทุกคนนะ ตัวนี้นะคะเป็นโปรตีนเข้มข้นจากถั่วนะคะผ่านการสกัดทุกคนผ่านการสกัดด้านนวัตกรรมไฮโดรไลซิสนะคะทุกคนคือทำให้เปลี่ยนเปลี่ยนรูปโปรตีนเน่ยเป็นกรดอะมิโนนะเมื่อกินเข้าไปแล้วร่างกายเราสามารถ ดูดซึมไวแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยภายในห้านาทีนะคะทุกคนและมีเคล็ดลับเลยคือว่าระหว่างวันน่ะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรนะคะเพราะน้ำเนี่ย เป็นน้ำเปล่านะคะทุกคนหาง่ายไม่มีแคลอรี่สะอาดนะคะสะอาดแล้วก็มันทำให้ระบบเผาผลาญของเราอะดีขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคนนะแต่จะบอกอีกรอบตัวนี้ช่วยช่วยให้ เอาอิงตัวจ๋าเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็ในลูกค้าที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กลับมาซื้อนะคะคือเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีรูปร่างมีรูปร่างที่ fit firm กระชับนะคะมีรูปร่างที่ fit firm กระชับแม้น้ำหนักไม่ลงในเดือนแรกอ่ะเออถ้าเขาไม่ได้กินแอลกอฮอล์ไม่ได้กินหวานจ๋าไม่ได้กินขนมปังเนยปาท่องโก๋มันโถจนเกินไปจนทำให้เกิดเซลลูไลท์ที่มันพอกตามต้นแขนต้นขาเราเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็กินตามที่เราแนะนำออกกำลังกายขยับร่างกายอะทุกคนนะเป็นเตาเผาดีๆนี่เอง burn ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยดึงไขมันช่วยดึงไขมันที่มันเกาะอยู่ตามร่างกายตามต้นแขนต้นขาเรามาเผาผลาญนะคะ ฟื้นฟูสุขภาพผิวพรรณของเราอะให้มันผ่องใสแล้วก็ลดความเมื่อยล้าตัวนี้ดีมากๆเลย แต่ก่อนถ้าจ๋าจะขับรถไปไหนไกลๆจ๋ากินก่อนสองแคปซูลเนี่ยทุกคน ไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะไม่เหนื่อยไม่เพลียมันไม่อ่อนล้ามันกระชุ่มกระชวยนะคะมันกระชุ่มกระชวยแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราสมองของเรา alert นะคะ alert ตลอดเวลามีความสุขนะคะทุกคนมีความสุขแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงสุดท้ายเลยเสริมเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศด้านสิบแปดบวกของเรานะคะตัวนี้นะคะเนี่ยจ๋าเห็นจ๋าเห็นผลลัพธ์กับจ๋าเองแปดเก้าข้อเลยนะคะแล้วก็เขียนเขียนเขียนลงมาว่าเออมันกินแล้วมันเปลี่ยนไปนะคะมันกินแล้วมันเปลี่ยนไปมันได้มันได้จริงๆนะคะตัวนี้นะคะทุกคนโปรตีนเป็นส่วนสำคัญของร่างกายนะเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรานะคะโปรตีนนะคะทุกคนเออมันได้หุ่นที่เปลี่ยนไปไม่เหนื่อยไม่เพลียสุดยอดมากๆแล้วก็มีรายได้นะคะทุกคนกินโอะกินไม่อดไม่คลีนไม่แคลนะคะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้เลือกกินเอาอย่างว่าซื้อไปแล้วเดือนนึงทำไมไม่ผอมนะเรายังกินหวานเยอะอยู่เรายังดื่มแอลกอฮอล์อยู่นะคะทุกคนนะคะแล้วก็เดือนแรกยังยังยังเรายังไม่ต้องโฟกัสที่น้ำหนักให้โฟกัสที่สัดส่วนสัดส่วนเป็นหลักวัดวัดสัดส่วนไว้เลยว่า เออ ก่อนกินอ่ะมันเท่านี้แล้วหลังกินเดือนหนึ่งอ่ะมันเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนะ เดือนแรกน้ำหนักไม่ลดนะคะ คู่นี้เดือนแรกน้ำหนักจ๋าไม่ลดแต่สัดส่วน fit firm กระชับใส่กางเกงเสื้อผ้า สบายตัวขึ้น คือเริ่มมีความหลวมจากที่ต้องนอนติดกระดุมนะคะ ทุกคนแล้วพอมาเดือนที่สองน้ำหนักจะหายไปเกือบ สามจุดห้า เกือบสี่กิโลหย่อนๆเลยนะคะ ทุกคนนะ เออ แล้วพอกินเข้าไป เราจะไม่อยากหวาน มันเหมือนเราร่างกายเราโปรตีนมันถึงแล้วไง เมื่อร่างกายโปรตีนถึงเราก็จะไม่อยากหวาน แผลเป็นแผลอะไรมันก็หายไวนะคะ ทุกคนผลที่เคยขาดหลุดร่วงเนี่ย มันก็ดีขึ้นจากสาวมานี่ร่วงเป็นกำเริ่มแบบมีเป็นแบบเป็นเป็น ขึ้นเป็นรูปผมขึ้นมานะคะ ทุกคนเป็นรูปผมขึ้นมานะ ใช้เอาแบบ ไม่เครียด ไม่เครียดอดทนนะคะ ไม่เครียดอดทน หาเวลาออกกำลังกาย หาเวลาขยับร่างกาย หาเวลาขยับเอ็กซ์ไซส์นะ จะใช้จะใช้การออกกำลังกายง่ายๆตาม YouTube ตามคลิปใน YouTube เลยทุกคนนะคะ แปดถึงสิบ นาทีในคลิปสั้นๆ เราก็ได้ฟิตหุ่นแล้ว ได้เกิดการเผาผลาญ เพราะเราเพราะเราจัดตัวช่วยที่ดีไปแล้วนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีในการออกกำลังกาย สร้างระบบเผาผลาญ เป็นเตาเผาที่ดีมากๆ กู้ระบบเผาผลาญพังที่เรา กินยาลด ความอ้วนมาหลายๆตัวนะคะ ขอให้ทุกคนใช้เวลาแล้วก็อดทนนะคะ ทุกคนอดทน รับรองว่าผลที่มัน เปลี่ยนเปลี่ยนไปผลลัพธ์ที่ได้ เออ คือมันว้าวมากๆเลยนะคะ มันว้าวมากๆเลยนะ เนี่ยยังไม่อยากจะเชื่อเลย กินอย่างหมูโอ้โห มี เอล เอส เนี่ยนะคะ ทุกคนนะจะกินทุกวันเลยนะคะ ทุกวันก่อนออกกำลังกาย สามถึงสี่ แคปซูลตอนเช้า แล้วก็ถ้าจะออกกำลังกายตอนเย็นจ๋าก็จะกินอีกสามแคปซูลนะคะ แล้วระหว่างมื้ออาหารถ้าเกิดจะกินมันกินทอดกินหวานเนี่ยจ๋าก็จะกินสองแคปซูล แต่ว่าสำหรับคนที่ซื้อไปนะคะสองแรกสองแรกเลย ก็วันละสองแคปซูลนะคะ วันละ สองถึงสาม แคปซูลก็จะกินได้ประมาณหนึ่งเดือนเลยนะคะ ทุกคนตกวันละยี่สิบบาทเองนะจ๊ะนะจ๊ะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นกาแฟนะคะ ทุกคนกาแฟ กาแฟซองม่วงของเราตัวนี้มันไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคะ ทุกคนนะคะ ระหว่างวันกว่าจะนอนเนี่ยจ๋าจัดไปแล้วประมาณ สามถึงสี่ ซองนะคะ ตัวนี้โรคไขมันความดันเบาหวานคือกินได้นะคะ ทุกคนนะขายดีมาก กาแฟตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน หนึ่งซองมันมีแค่สี่สิบห้าแคลอรี่ช่วยลด ช่วยลดระดับไขมันในเลือดเราได้ด้วยนะคะ ทุกคนนะ กินเข้าไปพอพอมันกินไปกินคู่กับตัวนี้ไง มันช่วยเสริม ช่วยเสริมช่วยเร่งลีนระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะคะ แบบเผาผลาญดีมากๆ นี่ระหว่างจ๋าที่จ๋าคุยเหงื่อ เหงื่อเริ่มซึมมาแล้วนะคะ ทุกคนขนาดจ๋าเปิดพัดลมแบบ แล้วก็เปิดหน้าต่างด้วยนะคะ ทุกคนเหงื่อเหงื่อมาแล้วนะคะ เหงื่อมาแล้วนะคะ ทุกคนนะ ออกออกกำลังกายแป๊บเดียว burn แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวไปนั่งออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายตามคลิป เดี๋ยววันนี้จ๋าจะทำคลิปลดหน้าท้องล่างลดพุงล่างอะทุกคน พุงล่างมันลดยากมากๆเลยนะคะ แล้วแล้วหลังผ่าตัดมาโอ้โหพุงมันบวมมันบวมมากๆเลยนะ ตอนนี้มันยุบนะคะ มันยุบแล้วก็ได้สัดส่วนที่เออมันดีสัดส่วนที่มัน firm ขึ้นนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้ล่าสุดก็ชั่งอยู่น้ำหนักก็หายไปสิบสี่กิโลนะคะ หายไปสิบสี่กิโลในเจ็ดเดือนนะ เราไม่เราไม่ได้แบบ วินัยวินัยมันดี เราต้องมีวินัยดี แต่ว่าไม่ได้ fix จนเกินไปว่าต้องอด ต้อง clean ต้อง cal อะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ขนาดนั้นนะ เออแต่ถ้าเรากินเยอะกินเก่งเหมือนจ๋าเนี้ยเน้นวินัยเอาทุกคนกินแล้วนั่งพักสักหนึ่งชั่วโมงนะนั่งพักสักหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินเดินออกกำลังกายให้เหงื่อมันออก เราจะได้ไม่บวมนะเราจะได้ไม่บวมโซเดียมมันทำให้เราตัวบวมย้วยไม่ firm ไม่ไม่ฟิตกระชับนะคะ ใช้ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ และที่สำคัญทุกคนต้องมีเวลาออกกำลังกายนะจ๊ะมีเวลาออกกำลังกายแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายทำท่าไหนส่วนไหนก็ได้ที่เราถนัดนะคะ ทุกคนเออที่เราถนัด ทำไมอย่างนั้นใน YouTube มีทุกท่าเลยอยากลดส่วนไหนพิมพ์เข้าไปเลย หน้าท้องต้นแขนต้นขา fit firm กระชับ แขนใหญ่เมื่อก่อนใหญ่มากใส่เสื้อกล้ามก็ไม่สวยนะคะ ทุกคนใส่เสื้อกล้ามก็ไม่สวย แล้วก็มีท่าท่าลดต้นแขนนะท่ากระชับต้นแขนลดต้นแขนต้นขามีหมดเลยนะคะ ทุกคนมีหมดเลยนะท้ายที่สุดแล้วฝากทุกคนดูแลร่างกายสุขภาพของตัวเองนะคะทานอาหารในครบห้าหมู่เออทานอาหารในครบห้าหมู่ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรม พฤติกรรมที่มันส่งผลเสียต่อสุขภาพเรานะคะ รักษาสุขภาพจิตใจให้ดีทุกคนแล้วก็ให้เวลากับ หาให้เวลากับคนในครอบครัวหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ทุกคนนะออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกาย สิบ นาทีขึ้นไปก็ยังดีนะคะ ทุกคน สิบ นาทีขึ้นไปก็ดี เพื่อระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น และหุ่นที่ fit firm นะจ๊ะ ตอนนี้กาแฟ หนึ่งกล่องซองแบบนี้จะมีซองแบบนี้อยู่ สิบเจ็ด ซอง สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ทุกคนคู่นี้เลยคู่เนี่ยคู่หู คู่หูกางเกงหลวม คู่หูกู้หุ่นพังนะคะ ตัวนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ ลองเปิดใจดูจ๋ายินดี แนะนำและให้คำปรึกษาทุกๆคนเลยนะคะ ทักมาคุยกันนะคะ ทุกคนทักมาคุยกันค่ะ ขอบคุณ สองล้านคนดูเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ